วันนี้เวลา 9:27 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังอาคารฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโน วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศลำดับที่ 3 เนื่องในดิถีคล้ายวันสิ้นพระชนม์ปีที่ 103 วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ซึ่งวัดบวรนิเวศวิหารพร้อมด้วยพระเถรานุเถระ พระประยุรญาติและศิษยานุศิษย์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลเป็นประจำทุกปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดให้การบำเพ็ญกุศลอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในพิธีมีการอัญเชิญพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ พระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร อัฐิสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุลพรหมคุตโต และอัฐิพระพรหมมุนี ผินสุวโจ ซึ่งเป็นอดีต ทรงเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารมาบำเพ็ญกุศลถวายในโอกาสนี้ด้วย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 กับเจ้าจอมมารดาแพร ประสูติวันที่ 12 เมษายน 2403 ทรงอำนวยการจัดการศึกษาหัวเมืองทั่วราชอาณาจักรตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 4 ทรงขยายการศึกษาขั้นพื้นฐานคือชั้นประถมศึกษาออกไปได้ทั่วประเทศ ทรงปรับปรุงการปกครองคณะสงฆ์เกิดพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รัตนโกสินทร์ศก 121 เป็นพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับแรกของไทยทรงพัฒนาพระสงฆ์สามเณรให้มีความรู้ความสามารถในพระธรรมวินัย เพื่อแนะนำสั่งสอนประชาชนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม อีกทั้งทรงรอบรู้หลายภาษาคือภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศส และทรงพระนิพนธ์เรื่องต่างๆไว้เป็นอันมาก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2464 สิริพระชนษา 64 ปี สิริพระชนษา 61 ปี หลังจากนั้นเสด็จไปยังมณฑลพิธีลานหน้าพระอุโบสถคณะรังสีวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อรูปเหมือนสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุลพรหมคุตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศลำดับที่ 7 ซึ่งมูลนิธิสิริวัฒนภักดีพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้นขนาดเท่าองค์จริงจำนวน 5 องค์ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณูปการและเมตตาธรรม เพื่อเชิญประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครจำนวน 2 องค์ เชิญไปประดิษฐานณวัดคีรีวิหารอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดจำนวน 1 องค์ วัดรัตนาวนอารามอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจำนวน 1 องค์ และวัชิรธรรมารามอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 1 องค์